โอ้ย อืมอือหือ
อืม บรรยากาศแรงๆ
พริกแห้ง
บรรยากาศดีเลย มันแถวช่วงสี่โมง ห้าโมง
มาคำผลมานี่
แม่น ทุกเทียซึ่งผมมาหาหอยอยู่นี่นะครับนี่ มางมหอยไปผัด
หอยยังก็หอยไส้
หอยทราย คล้ายๆหอยไล่อะ
พริกแห้ง
ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่งนี่ประมาณ น่าจะสามเดือนละ ก็เลยว่าโอ้ คิดฮอดพี่น้องว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปตำบักหุ่ง โดนแล้วก็มาเฮ็ดอีกก่อนนะว่าซั่นดอก ไอ้พอลืมอ่าวจ่อยเลยครับพี่น้อง
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ไม่ได้กินตำบักหุ่ง
ตอนนี้กินแต่ก๋วยเตี๋ยว ผักบุ้งงามๆพี่น้องเก็บอยู่รอๆนี่แหละหลังนี่แหละอืม
ไม่มีคนเลย
อืม
ปกติคนที่หลายแล้วก็จะมาใส่อหย่างไร
ดัง
ดัง
น้ำใส่น้ำอาบอยู่นี่บ่ได้ครับเนี่ย
บ่มีปลาปลาเนาะ อืม
บอกข่อยสิไปไง
หืม <laughs> โอ้ย
แต่มันปวดเนาะ ตดบนมือ แซงได้ปะ
เล็กๆได้อยู่อืมข้างหลังมันมันเป็นครึม
อืมขาผมบอกอย่างง่ายเลยพี่น้องผมแพ้เบิ่งแล้ว อืม เรื่องว่ากะ
ๆโอ้ยวางว่าถือ
ฮะโอเค ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามคลิปของอ่าวจ่อยนะครับ
สมัย
<laughs>